เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
พิมรี่ พิมรี่เธอเป็นอะไร พิมรี่เธอต้องใจเย็นๆนะ เธอต้องมีสติ เธอโวยวายเธอแบบว่าโวยวายมากเลยอ่ะเธอแบบหลุดโลกไปแล้วอ่ะ นะ โอ้โหเนี่ยครับนะพิมรี่พายตอนนี้ก็เรียกว่า กระแสตก กระแสตกก็เลยต้องโวยวายนะต้องเอาน้ำมันราดหน้าต้องทำตัวเพี้ยนๆต้องตัวประหลาดประหลาดต้องกวายกวายกวายเรียกเรตติ้ง โอ้เรียกเรตติ้งได้ดีมากเลย ปรากฏว่าทุกสื่อนี่นำเสนอข่าวหมดเลย โอ้ นะ แอดมินก็ต้องนำเสนอด้วยเนี่ยนะครับเพราะว่าเรตติ้งเนี่ยนะดึงเรตติ้งมากเลย ปรากฏมีชายหนุ่มบอกว่าเธอรู้ไหมนะว่าการที่เป็นแบบนี้เธอเสียเส้นนะ <laughs> เธอเสียเส้นมากนะแฟนคลับเธอหายหมดนะ นะครับเธอเนี่ยเวลาเธอมีแล้วเนี่ยเธอต้องรู้จักทำจิตอาสารู้ไหม เธอยังดูตัวอย่างอย่างอบังฮาซันสินะเห็นไหมเขาไม่เห็นจะต้องมาทำแบบโอ้โห เสียเส้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำแบบมันคืออะไร มันคืออะไร มันกินยังไงแล้วมากินยังไงเห็นไหมเขาก็ทำแบบ บริจาคทำอะไรของเขา ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ นะครับ ฐานแฟนคลับโอ้โหเสียหมดหายหมด นะ โอ้ถึงกับต้องดึงเรตติ้งอย่างนี้เลย นะแอดมินก็ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ พิมรี่เนี่ยนะเขาเรียกว่า ได้ดังได้ไม่นาน ดังได้ไม่นาน นะครับเพราะตอนนี้แกขายหมดทุกอย่างเลย นะขาย ครีมก็ขายทิชชู่ก็ขายอะไรก็ขายก็ขาย เอามาขายหมดทุกอย่าง โอ้วงการนี้มันอยู่ได้ไม่นานหรอก นะมันดังแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ลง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 แรงด้วย นะ เธอเลยต้องทำขนาดนี้เชียวเหรอ นะครับ นะคนที่เขาอยู่ได้นานๆเนี่ยเขาก็จะแบบสดชื่นอย่างเงี้ยโอ้เขาก็จะไปบริจาคไปอะไรใช่ไหม นะก็ไปเดินสายบริจาคเด็กโยกยากยากไร้เด็กอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันต้องเป็นอย่างนั้น นะ ไม่ใช่โอ้เสียเส้นไปหลุดโลกไปอย่างนี้ นะ คนเราเวลาแบบ เขาเรียกอีโก้นะอีโก้มันสร้างตัวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็แตกโปรขึ้นไป นะอีโก้มากไป นะครับต้องลดอีโก้ลงหน่อยแล้วก็นะทำเพื่อประโยชน์เพื่อสังคมอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนที่เคยทำมาดีแล้วนะ แหมงานนี้นะครับโอ้โห ชาวเน็ตก็ งงเป็นตาแตกเลยเป็นอะไรเนี่ยอาการเธอเสียเส้นนะเนี่ย นะ เป็นขายปกติไม่ได้เลยใช่ไหมต้องเสียเส้นใช่ไหมหรือมันเป็นการแสดงนะ ต้องแสดงแบบ อิทธิฤทธิอภินิหารอะไรอย่างเงี้ยคนถึงจะดูอะ คนถึงจะชอบนะ ต้องแบบอาจารย์ไม้ล่มอย่างงี้ป่ะ แล้วนกเขาเอ้ยเป็น พี่ไม่ได้รักเจ้าอะไรอย่างงี้ป่ะนะ นะครับนะแต่ว่าถึงระดับพิมรี่พายแล้วนะเขาก็เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็ การแสดงอ่ะนะครับแบบเขา อะไรของเขาอ่ะนะ งานนี้นะครับโอ้โห เรียกว่า ทำเอาคนดูนี่ตกตะลึงพึงเพลิดกันเลยทีเดียวนะงงกันเลย นะ เป็นอะไรกันเนี่ยนะงงมากเลยมันก็งงมากเลย นะครับ